วันนี้พิษณุโลกน่าอยู่พาชม จะพาทุกคนไปดูบ้านเดี่ยวทำเลดีวิวธรรมชาติ ที่ตอบโจทย์ทั้งไลฟ์สไตล์และการใช้งาน ด้วยงบเริ่มต้นเพียงแค่ 2.89 ล้านบาท กับบ้านเดี่ยวสไตล์ modern contemporary ที่จะมอบความหรูหราและความเรียบหรูให้คุณ ก่อนจะเข้าไปในตัวบ้านจะเจอกับระเบียง ที่สามารถนั่งพักใส่รองเท้า หรือจะเป็นมุมนั่งเล่นนั่งจิบกาแฟยามเช้าก็ได้ เข้ามาก็จะเจอกับห้องรับแขกที่สามารถดัดแปลงได้หลากหลาย เพื่อให้ create ตามการใช้งาน ถ้าต้องการบ้านสักหลังที่สามารถพักผ่อนได้อย่างสบายใจ บอกเลยว่าห้ามพลาดที่นี่ ขอพาทุกคนไปดูที่ห้องแรก ห้องนี้จะเป็นห้อง Master Bedroom ซึ่งจะสามารถรับบรรยากาศดีๆ ผ่านทางหน้าต่าง สามารถรับลมรับแสงได้ดีทำให้ห้องสว่างและเย็นสบาย ห้องน้ำภายในตัวห้องก็จะแบ่งเป็นโซนเปียกและโซนแห้งอย่างชัดเจน สุขภัณฑ์ของเราจะเป็นสุขภัณฑ์ระบบ flush แบบเซ็นเซอร์ของ American Standard แถมยังมีหน้าต่างที่สามารถระบายอากาศภายในห้อง ต่อมาเป็นห้องนอนที่ 2 จะใกล้กับห้องนอน Master Bedroom เป็นห้องรองที่ให้พื้นที่แบบกว้างๆ ทำให้ดีไซน์การตกแต่งได้อีกมากมาย แถมเดินมาไม่กี่ก้าวก็ถึงห้องน้ำแล้ว ภายในตัวตกแต่งมาอย่างดี ไม่ต่างจากห้องน้ำภายในห้องนอนเลย ใช้วัสดุและสุขภัณฑ์ชั้นดีทุกชิ้น มาดูห้องนอนที่ 3 กันเลยค่ะ ห้องใหญ่ไม่แพ้ทั้งสองห้องเลย สามารถปรับแต่งเป็นห้องทำงาน หรือห้องผู้สูงอายุก็ยังได้ ตามมาดูกันที่ห้องครัว จะบอกว่าเขาทำเคาน์เตอร์ครัวให้พร้อม แถมยังเหลือพื้นที่ตั้งโต๊ะอาหารให้ได้แบบนี้ ยังไม่พอแค่นั้น สวนหลังบ้านก็ยังให้พื้นที่มาเยอะสุดๆ สามารถต่อเติมเพิ่มได้ตามความต้องการได้เลยค่ะ ทางเดินด้านนอกก็สามารถเดินเชื่อมกันได้ทุกส่วน และที่เด็ดไปกว่านี้ก็คือลานจอดรถที่สามารถจอดรถได้ถึง 4 คันเลย โครงการ Charming Home 7 เฟส 2 ตั้งอยู่ทำเลที่ดีของพิษณุโลก มองเห็นวิวทิวทัศน์ธรรมชาติที่งดงาม ใกล้กับสถาบันการศึกษาชั้นนำอย่างมหาวิทยาลัยนเรศวร โปรโมชั่นเด็ด รับของแถม 12 รายการ ฟรีค่าธรรมเนียมโอนที่ดิน ฟรีค่าธรรมเนียมจดจำนอง ฟรีแอร์ ฟรีค่าธรรมเนียมการยื่นกู้ธนาคาร นี่แหละค่ะ ซื้อบ้านยังไงให้คุ้ม โครงการ Charming Home 7 เฟส 2 บ้านซึ่งไม่ได้เป็นเพียงแค่พื้นที่ใช้สอยเล็กๆ แต่เป็นที่อยู่ของความฝันและแรงบันดาลใจของคุณ มีทำเลดีและมีความสวยงามธรรมชาติ พร้อมกับสิ่งอำนวยความสะดวกที่คุณต้องการ และโปรโมชั่นที่ดีเพื่อให้คุณสามารถเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้อย่างง่ายๆ กับโครงการ Charming Home 7 เฟส 2 ได้เลยค่ะ